ถึงแล้วเดอะกระโจม แก่งกระจานนะครับ นี่ก็จะเป็น หลังจากจอดรถเสร็จแล้วก็เดินมาทางเดินไปที่พัก มันก็จะเป็นกระโจมอย่างเงี้ยเรียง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 กันนะ นี่ของเราได้กระโจมหมายเลขสิบอยู่ใกล้ๆน้ำตรงโน้นเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรม หน้าหนาวนี่ ถ้าทางบรรยากาศจะดีนะเนี่ยมี รอบกองไฟด้วย นี่กระโจมเรานะครับ ทุกกระโจมจะมีห้องน้ำส่วนตัวนะแต่อยู่ด้านหลังนะครับแยกออกจากตัวกระโจมออกไป ถึงแล้วเดอะกระโจม ท้อ
พระฝัน
กระโจมติดแอร์เย็นฉ่ำ สองเตียง นี่ อันนี้คือลำธารตรงหน้ากระโจมเรานะ น้ำไหลเชี่ยวมาก มีแพเปียกให้เราเดินเล่นด้วย ตัวพ่อจะปล่อยไหลไปแล้วนะ
อุ้ยเราไปเอาเชือกมาไหม
อุ้ยจับต้นไม้ไว้นะ
โอ้โห
เราจะได้แบบเอาเชือกเล่นไง
ไหลเลย
ระวังมาไม่ได้นะพ่อ
กลับมากลับ้มา
โอ แรงไหม
แรงดิ
ระวังนะ ต้องเอาเชือกเรามา
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแม่
อ๋อ น้ำเชี่ยวมาก น้ำแรงอ่ะ คนลอยไป เรือก็มา โอ้
โหแม่จะพายเหรอ อ๋อ นึกว่าจะท้าทาย
<laughs>
ใครเห็นตัวเองบ้างสิ
อยู่ไหนเอ่ ย พระประแดงไง แล้วก็ไปเล่นพระประแดง ร้านที่พระประแดง
ขายได้ไหมล่ะ ขายไปละ ถ้าขึ้นกระโจมเสร็จเอาเรือขึ้นเสร็จไปด้วย
คนที่มีความฝัน
ลูกแก้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปไม่ต้องสนฟังใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จเราอยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางแต่สตาที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
ไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหา มากมา ยแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง